อีกหนึ่งเสียงที่เคยใช้ไหมนะครับ วีออส ทนทานมากติดแก๊สด้วย วิ่งมา 200,000 กิโลนะครับ ไม่เคยทำเครื่องเลยแต่สมัยก่อนผมซื้อป้ายแดงนะครับ น้ำตาจะไหลเวลาผ่อนทีเนี่ยหมื่นต้นๆเฮ้ย ข้างหลังปิดผิดหรือเปล่า นี่ 1.5e ออโต้ตัว J ก็ได้ไม่ว่ากัน ผ่อนสบายกระเป๋ามาอีกหนึ่งคันนะครับโอ้โหใครที่งบไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็อยากผ่อนแบบสบายๆเพียง 4,000 กว่าบาทเนี่ยผมอยากจะหารถที่ดีๆ แล้วก็แนะนำให้ 1 คันแล้วกันนะครับอย่างเช่นรถที่เราจะใช้เนี่ยมันก็ควรจะเป็นเครื่องยนต์นะครับที่ค่อนข้างโอเค ดูแลง่ายไม่จุกจิกใช่ไหมครับหรือจะเป็นตัวรถเองนะครับที่มีความยอมรับกับตัวประเทศไทยที่เขาใช้กันแล้วกันเนาะเพราะว่ามันใช้แบรนด์รองหรือว่าแบรนด์ ประเทศอื่นแล้วกันนะไม่อยากพูดประเทศแล้วกันแล้วก็บางทีเนี่ย เราใช้ไปแล้วนะครับอะไหล่ก็ซ่อมยากนะครับเสียก็ง่ายนะครับหรือจะเป็นนะครับในเรื่องของการ ขายต่อก็ไม่ค่อยได้ราคาใช่ไหมครับไม่เหมือนแบรนด์หลักๆที่บ้านเรานิยมกันแล้วกันเนาะอ่ะวันนี้ครับผมอยากแนะนำคันนี้เลยโตต้าเป็นตัว Vios ใช่ไหมครับที่ใครๆก็รู้จักใครๆก็คุ้นเคยใช่ไหมครับและราคาวันนี้เนี่ยดีมากๆนะครับจากป้ายแดง 600,000 กว่าบาทแต่วันนี้เหลือแค่ 200,000 นิดๆเองนะดีไหมล่ะแล้วก็ผ่อน 4,000 กว่าบาทด้วยนะครับอ่ะมาดูของกันดีกว่าคันนี้คืออะไรนะครับคือเจ้า Toyota นะครับเป็นตัว Soluna Vios นะรหัสรุ่นคือ 1.5J เกียร์ออโต้นะครับเป็นปี 2013 จดทะเบียน 2014 นะมาพร้อมกับตัวสีที่เป็นสีดำมาเลยจากโรงงานนะครับแอบมองป้ายว่าเอ้ยผมพูดไม่ผิดนะโอเค 13 ตัว 14 ด้วยนะครับอ่ะพูดผิดอย่างหนึ่งคือไม่ใช่ตัว J คันนี้เป็นตัว E นะครับ E กับ J ต่างกันอย่างไรล่ะ อันนี้ผมบอกเป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะว่า ตัว J เนี่ยจะได้นะครับกระจกมองข้างที่ปรับมือนะครับปรับมือจากโรงงานนะครับแต่ถ้าเป็นตัว E เนี่ยหลักๆ คือปรับไฟฟ้ามาแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยคล้ายๆกันนะครับไม่แตกต่างกันเยอะเนาะบางคนว่าเอ้ยก็ไม่ได้ปรับบ่อยนะครับจริงๆตัว J ก็ได้อ่ะก็ไม่ได้เถียงนะฮะแต่ถ้าถามผมเนี่ยถ้า option มาได้ตัว E มาก็ดีกว่านะครับถึงแม้จะนานๆปรับทีนะครับแต่ว่าเราก็เป็นไฟฟ้าแล้ว ถ้าตัว J ก็ไม่น่าเกลียดหรอกนะครับอ่ะของแต่งนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะ standard คันนี้ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับเป็นรถสีดำนะครับล้อแม็กผมเปลี่ยนให้แล้วนะเป็นตัว TC นะครับ 105X สี Hyper Black นะครับพร้อมยางใหม่นะครับเป็นยาง soft ด้วยนะดอกสวยๆนิ่มๆแบบนี้นะครับมีการโหลดเตี้ยลงมาเล็กน้อยนะครับทำให้รถมีความสวยงามมากขึ้นนะครับโอ้บอกเลยว่า Vios เนี่ยขับง่ายมุดง่ายนะแล้วก็จอดง่ายด้วยนะครับท้ายก็ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับข้างในก็ค่อนข้างกว้างขวางนั่งสบายเพราะว่าอีกหนึ่งเสียงที่เคยใช้ไหมนะครับ Vios ทนทานมากสมัยก่อนขับ Vios เนี่ยติดแก๊สด้วยนะครับสีน้ำเงินวิ่งมา 200,000 กิโลนะครับไม่เคยทำเครื่องเลยนะครับเดิมๆแล้วก็วิ่งดีมากเครื่องยนต์ทนทานมากนะครับเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันแหละนะครับ 1.5 เขาเรียกอะไร 1NZ เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะด้านหลังกันบ้างนะครับรุ่นนี้อ่ะด้านท้ายจะมีตัวทับทิมล่างมานะครับไฟท้ายเดิมจากโรงงานแบบนี้นะครับก็ไม่มีอะไร present เยอะนะข้างในดีกว่าข้างในเบาะ up มาแล้ว อันนี้ทำเป็นเบาะเนี่ยเหมือนตัว Toyota Sienta เลยนะครับที่เป็นสีดำนะครับแล้วก็มีการเล่นในกลางเป็นสีเขาเรียกว่าสีน้ำตาลใช่ไหมครับน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้นะครับมีความหรูหรานะครับมากขึ้นแล้วก็ดูแลรักษาง่ายมากขึ้นด้วยนะครับต่อมานะครับรุ่นนี้อย่างที่บอกไปนะครับตัว E จะมีนะครับเฮ้ย ข้างหลังปิดผิดหรือเปล่า โอ้โหสามโมว่าเป็นตัว E นะ นี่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 เมื่อกี้แอบดูแล้วว่าเป็นตัว E ตัว J ใช่ไหมครับ 1.5E ขอโทษนะครับทันไหมทันไหม 1.5E นะครับโทษเราก็คุยซะเป็นตัว E เรียบร้อยแต่จริงๆแตกต่างไม่เยอะหรอก แล้วถามว่ามือปรับเนี่ย ปรับบ่อยหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ปรับทุกวันนะครับนานๆปรับทีตัว J ก็ได้ไม่ว่ากัน เลขไมล์ดีกว่า คันนี้วิ่งอยู่ที่ 132,000 กิโลนะ132,000นะครับ กับรถ 13.14 ราคา 200,000 ต้นๆ ก็เล่นได้แล้วแหละนะครับ ผ่อน 4,000 กว่าบาท สมัยก่อนผมซื้อป้ายแดงนะครับ น้ำตาจะไหลเวลาผ่อนทีเนี่ยหมื่นต้นๆนะครับ เดือนหนึ่งก็ โอ้โห เร็วมากๆด้วยนะครับ แต่วันนี้ 4,000 กว่าบาทนะครับ กันแดดกันฝนได้ พาไปเที่ยวต่างจังหวัดได้นะครับ พาลูกพาคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ โดยที่ไม่เป็นภาระจนเกินไปนะแล้วก็โตต้าเนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยซ่อมนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้มาแล้วนะครับ ไม่จุกจิกเลยนะครับอ่ะราคาวันนี้นะครับจากป้าย 258 ไม่ขายนะครับ ผมขายเพียง 238,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับเจ้า Toyota Vios 1.5J เกียร์ออโต้นะ โอ้โห พูดแล้วอายเลยนะครับเมื่อกี้พูดผิดนะอ่ะแล้วก็ผ่อนนะครับ 4,000 กว่าบาทออกรถบาทเดียวเหมือนเดิมด้วยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ ผมมีแฟนทุกที่ทุกประเทศเหมือนเดิมนะครับ และสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน